สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหลานหัวฟูจะไปกางเต็นท์ที่ฝายยายฉิมนะคะ ที่จังหวัดนครนายก ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะคะ เดินทางก็สะดวก แล้วเจอกันที่ฝายนะคะ เริ่มพิธีกางเต็นท์แล้วนะคะ ไม่ได้กางเต็นท์มาปีหนึ่งแล้วก็จะลืมไปบ้าง เป็นการ ท่องเที่ยวกางเต็นท์ครั้งแรกของปีนี้ค่ะ หลังจากที่เขาปิดโควิด ไปนาน ช่วงนี้ก็เปิดให้เที่ยวได้แล้วค่ะ บรรยากาศก็ดีพอใช้ได้อยู่นะคะ สวยอยู่ค่ะ แต่ว่า ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
น้าเสร็จแล้วเอาใส่กับพักเตา
เฮ้ยมีหมูด้วยเหรอ
อาหารเที่ยง
เริ่มอาหารเที่ยงของเราแล้วนะคะ
มาม่า
ได้มาม่า กับกุ้งเผา น้ำจิ้มซีฟู้ด ของยายอ๋องทำเอง
เป็นน้ำยกเตาก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน แกะบ่ได้
เอานี่ จับไปครับโบ๊ท จับให้หน่อย จับให้หน่อย
โลมา
ไว้ใจไม่ได้กี่แล้วไหม
ที่นี่มีบ้านพักเป็นหลังๆให้เช่าด้วยค่ะ
เว้ย จะหมดแล้วอะของมี
หิวเหรอ นึกว่าพี่เมย์แย่งกินเหรอ
ทำไมหนูมองไปตรงจอแล้วทำไมมันดู
ระบายสีใช่ไหม ประกวดระบายสีใช่ไหมดูรูปดิ ไป
ระบายกันทั้งบ้านอ่ะ
เออต้องรายละเอียดมากเลยอ่ะลูก
มาหนูทำได้
มีบาร์บีคิวของ เต็นท์เพื่อนบ้านด้วยค่ะเอามา ให้ชิม อร่อยค่ะอร่อยอร่อยมาก
ใส่น้ำอะไรบด น้ำอ้อยเหรอบาร์บีคิวสักไม้ลอง ใส่อะไร
แล้วไอ้น้ำเชื่อมคืออะไรน้ำเชื่อมวะยี่ห้ออะไรวะ
ใส่ โอ้ชาไทยดูดิ
เดี๋ยวไปกี่คนคนเดียว
ไม่เอาเนี่ย
หมด ไอ้พี่จะรอก็ไปกินแล้วตอนนี้ แต่เสียใจ โอ้แน่นฟอง
อ่ะแล้วไอ้แล้วล่มไปไหน
จะขามัน
ไม่มีล่มจะตั้งตรงนั้นไอ้ส่วนกลางอ่ะแล้วก็ เอาผ้านี้ขึ้นอย่างนี้ไง แต่พอดีมันไม่ได้แล้วก็เลยเอามา
เชื่อ
มาขู่ไว้ก่อนมาขู่ไว้เดี๋ยวตัดกิ่งไม้
ไปละไปละเต้นไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮอริเคน
นี่ขนาดลมแค่นี้เลย เขาเรียกอะไรวะพูดเลยลืมเรื่องนี้
เบา
เบา
โดดเลยลูกโดดเลย โดดเลย
เป็นดินเหรอ
จ้า ไปเดินสำรวจพื้นที่ มีฝายน้ำล้นนะคะ ฝายน้ำล้น น่ะเดี๋ยวไปดิ ย่านหยัง ที่ไปยานยังสั่น
ย่านบุญบ่สมอิหยังก่อ บุญเจ้า
<laughs> ไม่ต้องย่านดอก
ลาก่อน
มามามา
ที่สั่งสมมาได้หมดทั้งมวลแล้ว
ก็ได้ไปเกิดใหม่ไง มันจะได้เกิดไหมล่ะ
เขาใช้เสาแค่ไม่กี่เสา
มีสะพานให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ
มันเป็นเหล็กอยู่นี่น่าจะไปได้
หน้ากลุ่มเดียวกันตรงกลางแบบนี้ค่ะมันเนาะ
อืม
ตรงกลางแบบนี้ไว้มือหลังถือไว้ จังม่วน
อ๋อแล้วของเรามัน
อยู่นี่เองแฝดคนละฝา
เนี่ยมันล่มแล้วเนี่ยเริ่มล่มแล้ว
ที่แนมมาเห็นเหรอ
ไปไหนกันมา
ไปดูน้ำตรงนู้น
อันนี้ เฮ้ย นี่นะ มันมาแต่เช้าแล้วเนี่ย เรื่องไก่เรื่องมวยเรื่องบอล
เริ่มอาหารเย็นเราแล้วนะคะ
เรื่องไก่เรื่องมวยเรื่องบอลอาจารย์
ชาบู
ยัง ไม่สนใจคนนี้เขาสุดยอด เรื่องไก่เรื่องมวย อาจารย์อ่ะ โคตรเสียนี่
กินได้หมดเลยสุกแล้ว
ยัง
ทำไมไฟมันไม่แรง
เบอ
ยายปิดไว้ว่าไงเปิดดิ
ไม่ได้ปิด
อ๋อเหรอ
มันตัด
ไม่ใช่ตัดโดนแทน
ก็มันสุกหมดทุกอันแล้วอ่ะ มันสุกแล้วนั่นน่ะถ้าเอามาย่างแห้งซื่อๆ
บอกว่าเขาสงสัยว่าหมอมันสิเสียหรือเปล่า
หรือเปล่า
มันตัดโดนแล้ว
อาหารพอดีพอดีนะจ๊ะอาหาร ย่าง work work มาก work มาก
ตรงนี้ลึกแล้วมาตอนนี้มันลึกแล้ว
ได้ช่างมัน ถ้าไม่ได้คือเราก็ ไม่นั่นไงคือเราโม้ไว้แล้วรูปลำเลย
อากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ กำลังดีเลยไม่หนาวเกินไปไม่ร้อน ไม่เหมือนตอนกลางวันร้อนมาก
เนี่ยเราเรื่องอะไรคนเลยเนี่ย
ดึงไปนี่กูไปแล้ว
มันขอนไม้ไหม
บรรยากาศได้เลย อุ้ยเหียงก็เย็นเลย
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ อาหารเช้านะคะ
กาแฟกุ๊กดีจริงๆวะ ห้องน้ำบ้างหรือเปล่าวะ
เนี่ยผมก็ ดีดไส้เด็ด แล้วไม่กินมันก็ไม่
คนอะไรอยู่ไหม
บรรยากาศตอนเช้านะคะ รอให้เต็นท์แห้งแล้วก็จะค่อยเก็บเต็นท์เตรียมตัวกลับกันแล้วค่ะ มีข้าวต้มด้วยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ
มันจะเพิ่มไปผัดใส่กัน มันแข็งมันเปียก มีทางหนึ่งมันเปียกนะ
เดี๋ยวฟัง มันคือเปียก
มันอันนั้นเขาไงมันเป็นยศน้ำก็ตามผนังมาตอนนี้มันก็เป็นโนดน้ำยศลงมา
อ๋อเหรอ
นั่นที่หลังคาที่บ่มีหลังคาหุ่มนะไง
อ๋อ อันนี้ต้องเอาไปตากก่อนเลย ไปตากเมื่อหอยบาท เรามาแวะเที่ยว ขากลับมาแวะเที่ยวมองเธอฟาร์ม มองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์ม
ไม่เห็นเลยเนี่ย ทำไมต้นไม้มันสวยจัง ก็ร่มดีนะ
โอ้โหปลา น้องคือคาเฟ่ปลากับเป็ดอยู่ด้วยกันได้นะคะ
กินได้
ขวดละ10 บาทนี่ไงมากับยายอ่ะ
ทำไมปลากับเป็ดต้องทะเลาะกัน
ฉันหิวฉันหิว
อ่านมาใกล้ๆหน่อยลูก
ว้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อาหารปลา10 บาท
เป็ดกินได้ โอ้เปียกไปแล้ว แม่กินแล้วขวดได้ไหม
โอ้ยเป็ดเลย10 บาทเดี๋ยวไปเอาตังค์มาจากไอ้พี่ยู ไปเอาตังค์จากพี่ยูมา ไปเอาตังค์จากพี่ยูมาแบงค์20มา โอ้มีปลาเผือกไหมปลาเผือก
ตรงนี้มีไก่ด้วยค่ะมีไก่ด้วย อ๋อ แต่ก่อนไก่มันอยู่ฝั่งนู้น โซลาร์ไลท์100 วัตต์เอง มีแผ่นโซลาร์เซลล์
ดูไก่กันเถอะ ใจกัน
<laughs>
เฮ้ยมันอยากได้กับตัวนู้นน่ะ มันจะเป็นตัวนี้น่ากลัว ขอเข้ามาแล้วมันดู
มันจะเป็น ชาวพายเรือไหมอ่ะ
เอ้ยพ่อจีเดี๋ยวให้ลงมาก่อนนะ อุ้ยพ่อ
อันนี้ไก่ไข่เนี่ย เออเขาทำทางเดินให้ไก่ถ้ามันออกมาเพ่นพ่าน
อืมดีเนาะ นี่ก็ทำเป็นร่องให้มันเดินเลย
ถ้าเธออยากว่ายน้ำเธอก็ลงไปได้เนาะ
อืม
เก็บไว้ต้นมัน
เป็ดก็เดินแถวนี้แหละ
เดี๋ยวก็กินบักก็คน
กินนั่นแหละของจริงนั่นแหละ
ต้นมันสูงจัง
มันแก่ไง เนี่ยอย่างหอมเลย
อืม
เออ
ทางเดินเป็ด
ใช่
ไปเก็บไปกิน
ทางเดินเป็ดทางเดินเป็ดทางเดินไก่
อ้าวเขาให้เดินข้างล่างเดินข้างบนไปนั้น ไม่
โอ้ไปผันสู่
ทางเดินเป็ด ทางเดินไก่ ตัวนี้ออกมาได้ไงเนี่ย หืมใครอยู่ทางเดิน สองตัวเนี่ย
พิราบลูกนี่เขาพิราบแปลกๆก็คืออ้วนนะ เดี๋ยวมันขึ้นมาเป็นใต้
ไม่ใช่
ทำดีทำดีทำดี
มันจะ เอากิ้งก่ามาเลี้ยง
ทำดี
กิ้งก่าพันหอก
ทางเดิน ทางเดินเป็ดทางเดินไก่
เยอะ
นี่อันนี้มันกำลังเขาเก็บไปแล้วมั้งไข่มันอ่ะ
เก็บไข่ไปบ้าน
เมื่อกี้เราเจอดำๆมัน ที่ให้อาหารอุ้ยที่ให้อาหารด้วย อาหาร
อาหารเป็ด
เป็ดไก่
ไปดูไหม
ส่วน
เศษ
มันไม่
ผสม
ผักเหลือหยวกกล้วยล
กินแล้วไม่ให้มัน
เศษผัก
ำน้ำหมัก
หยวกกล้วยรำน้ำหมักหนึ่งฝาวิธีทำหั่นผัก
น้ำหมักอะไรอ่ะ
หรือ น้ำหมักจุลินทรีย์ที่ทำไง
อ๋อ ปั่น
จุลินทรีย์
เขาต้องมีเครื่องปั่นแล้วบด แล้วก็ซื้อเครื่องนะ7,000 กว่าบาทอัดเม็ดนะพี่อ๋อง
ทำดีทำกลับไปอยู่บ้านก็ทำก่อน วิธีทำหั่นผักหรือหั่นหยวกกล้วย
ที่จริง ถ้ามีผักไอ้หญ้าหวานนะ
ขยำขยำให้เป็นชิ้นเล็กๆผสมกับรำ
เรามีเครื่องปั่นนะ
กับน้ำหมัก เสร็จแล้วนำไปให้เป็ดไก่ทานได้เลยค่ะเห็นไหมของเขาอ่ะก็คือจะ
หยวกกล้วย
ลดต้นทุน หมดเลยไม่ต้องแบบว่าเลี้ยงอะไรไม่ต้องแบบ
แม่ไปให้อาหารกันเนี่ยอุ้ย
เศษผักใช่ไหมผักเนาะ
ใช่
แม่มีอาหารเลย
มันกินอิ่มแล้วมันไม่กินแล้วมันเหลือเฟือ
เศษผักหรือหยวกกล้วยรำ น้ำหมัก
ป้าป้าจะให้เรือ
เครื่องอัดเม็ดอาหารประมาณ 10,000
ไม่ต้องเราทำอะไรไม่ต้องลงทุนเยอะขยำไปก่อน
แต่ดีนะ
ขยำไปก่อน
แล้วเหลือ
หั่นแล้วขยำให้เป็นชิ้นเล็กๆผสมกับรำ
นี่จะไปกับทอด
พอแล้วเหรอไม่ไปแล้วใช่ไหม
กับน้ำหมักเสร็จแล้วนำไปให้เป็ดทานได้เลย
ไปขายเหลือ
อันนี้เลี้ยงนกจะเลี้ยงนก นกหยังนี่ กรงนกก็สวยดีนะ แค่นั่งสาย